มาถึงมวยคู่ที่ 3 วันนี้นะครับไฟแดงก็คือนพเก้านะครับเพชรยินดีน้ำเงิน เพชรพิเชษนะครับหจก.กรุ๊ปสุทธินะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก137 ปอนด์นะครับ
เครื่องดื่มโปรไวต้ามีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีชีวิตมีประโยชน์ต่อร่างกายมีวิตามิน C B3 B5 B6 แคลอรี่ต่ำเพียง30กิโลแคลอรี่ช่วยย่อยอาหารส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอ้นี่ครับมาโดนนับไปเลยครับโอ้โหเพชรพิเชษครับมาอ่ะ แต่ก็ดูแล้วก็ ยังไม่ได้มีอาการเยอะสักเท่าไหร่ครับ
เอาละครับยกนี้พยายามจะเดินขยับเข้าหาเตะซ้ายต่อยซ้ายพอพลาดโดนศอกบวกก่อน หล่นให้กรรมการนับเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับจะฮึดได้ขนาดไหนแล้วครับเพชรพิเชษ ต้องฮึดกว่านี้นะครับ เบียดเข้าไปโดนขวาอีกแล้วโอ้โหไฟนี้นี่ซ้ายก็ออกน้อยนะครับแล้วดูว่าจะเข้ามวยหลวมไปนิดนึงแล้วครับ
แม่รุมรามเข้ามานี่โดนเลยนะครับ ไฟแดงนพเก้า ตั้งรับแล้วเลือกในแผนชก อ้าว คุณชูชีพตรีโภคาลุ้นหน้าจอด้วยอ้าว ขยับมา เพชรพิเชษแม่แต่ว่านพเก้าออกโอ้โห2 3นี่เอากะเก็บเลยอ่ะโอ้โห ลงดานเลยนะครับ แม่ นพเก้ามาแรงเลยเอ้าฟันอีกเพชรพิเชษ ตอนนี้ แม่ต้อง โอ้โห ยังกันไม่อยู่นะครับตีนขวานี่แรงนพเก้า เพชรพิเชษเข้าอีก ไม่รีบชิงก่อนไม่ได้นะครับ ไม่รีบชิงเอาซ้ายไป ยัง ทำท่าจะฟันอีกแล้วนะครับ อ้าวขยับมาเรื่อย เอาขวามาโอ้โหกรรมการยุติการชกเลยนะครับโอ้ลูกนี้เต็มเต็มเลยอ่ะเป็นนั้นว่านพเก้านะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นฝ่ายชนะเพชรพิเชษนะครับหจก.กรุ๊ปสุทธิไปแบบหมดทางสู้เลยนะครับโอ้โห เหลือรับประทานเลยวัน เห็นต่อยวันนี้แล้วเอาคลาสเหนือชั้นเลยอ่ะนพเก้านะครับนี่แหละครับเท่เลยทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวพักสักครู่เดียวก่อนนะครับ
นี่ครับโอ้โหคุณหมอเจียศักดิ์ปุภาชาติครับ ดูครับจังหวะไฮไลท์แม่มันเกิดอะไรขึ้นครับเหตุมันเกิดตรงไหนครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับมาเห็นตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับเพชรพิเชษมาประเภทใจถึงแต่ว่าดูครับไม่บังอาวุธเพราะฉะนั้นนี่ครับโอ้โหโดนย้ำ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 ไปนี่ไม่ไหวครับโอ้โหสู้เต็มที่แบบสู้มากๆแล้วก็โอ้โหดูครับ แม่หน้าแข้งกับต้นแขนครับโดนเข้าไปเยอะๆมันสะสมแล้วก็ โอ้นี่ครับ